นี่คือของขวัญใน Blox Fruits ที่เปิดแล้วจะได้ผลปีศาจหลักล้านไปถึงหลักพัน และมีโอกาสได้ผ้าคลุมคริสต์มาสหมวกคริสต์มาสหรือว่าเรือคริสต์มาสที่ผมยังไม่เคยมีมาก่อน คลิปนี้ผมจะมาตามหามัน ฮะอยู่ๆผมจะได้ก็ได้เลยได้ง่ายเกินโอ้โหดูผ้าคลุมคริสต์มาสเราโคตรเท่เหมือนผมจะมีหมวกคริสต์มาสด้วยนะครับอ่านี่ไงเราได้หมวกเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันขายอะไรบ้างผมอยากได้เรือแซนต้ามากเลยทุกคนมันเร็วนะครับแล้วมันก็เท่ด้วยเรายังไม่เคยมีไงเป็นเพราะผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับช่วงปีใหม่ก็มัวแต่ไปเที่ยวไงทุกคนพักผ่อนโอ้ยอีกแปดนาทีนี่หว่าตรงนี้ตรงนี้หรือเปล่าวะทุกคนที่แรกอ่านี่ไงอันนี้คืออะไรสองร้อยห้าสิบไอ้อย่าดีกว่านะครับอันนี้คือหมวกแซนต้านะห้าร้อยใช้ candy ส่วนอันนี้น่าจะเป็นเรือหรือเปล่าทุกคนใช้ตั้ง หนึ่งพันอ่ะอันนี้นะครับคือ candy นะเราจะได้ candy จากการที่เราตีมอนที่เวลเท่ากันนะครับซึ่งผมเนี่ยเวลสองพันหกร้อยผมควรไปตีอยู่เกาะทิงกินะแต่คลิปเนี่ยผมจะมาสอนวิธีหา candy แบบง่ายๆนะครับแต่เอาไว้ก่อนเราจะมาเปิดกล่องให้ดูมากล่องแรกที่ผมจะเปิดเนี่ยกล่องนี้เลยทุกคนกล่อง mythic คือกล่องนี้มันแรงที่สุดเลยนะครับผมเปิดมาโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยการตีเลยเหรอ แคปแชร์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  ฮัลโหลเจมส์
ฮัลโหล
มึงทำอะไรอ่ะเพื่อนมึงดูนี่มึงนี่
มึงซูมได้เหรอ
ก็เปิดกล่องเปิดกล่อง mythic อะมันได้เลย
ชีโต
ทุกคนดูดิมีเปล่า เฮ้ยกูเก็บเข้าบอกก่อนดีกว่า
มึงโทรมาอวดว่างั้น
คือเรามาอวดไอ้แก แล้วดูดูของกูดูของกู
อุ้ยเพราะอย่างเงี้ยเหรอ
เไปได้ไปได้มาอวดได้เฉย เราอวดไม่มารู้นะครับมันกำลังหาผลมันอยู่เหมือนกันเรานำแล้ว สะพายจัดแล้วก็อันนี้นะครับมันจะเป็นกล่องที่ผมไปหามานะคือใช้เวลาหาเป็นสิบชั่วโมงอ่ะคือนานมากมาเรามาเริ่มเปิดเล่นดีกว่านะครับ open โป้งอู้ผลยางเรามาดูดีกว่านะครับว่าผมมีทั้งหมดกี่กล่องน่าจะเกินสามสิบอยู่นะโอ้กล่องผมมีอยู่อ่าสี่สิบไม่ดิรวมในตัวเป็นห้าสิบกล่องอุ้ยผมมีกล่องเยอะมากแล้วเปิดเลยดีกว่า open โอบาเลีย open โอแสงทุกคนเปิดโป้งอู้ยางโอฟาคอนไปเปิดกล่องสีนี้ดีกว่านะครับอันนี้เหมือนจะเป็นกล่อง legendary นะครับได้ผลหลักล้านโอ้ย อุ้ยเออได้เออโอ้ขอโทษจุกจุกโอ้ยปีศาจอุ้ยหนาวแทนเลยอันนี้ระดับ rare นะครับโป่งโอ้โหตอนนี้มีเวลาอยู่หนึ่งนาทีนะครับผมกลับไปรับตัวผมดีกว่าทุกคน Atgiz ตัวนี้ทันไหมวะเนี่ยรับเฮ้ยมาเร็วมาเร็วสี่สามนะครับเดี๋ยวเราเอาตัวหลักเราไปก่อนนะตัวหลักต้องมาก่อนคือแค่อยู่บนเกาะก็พอนะครับทุกคนเราไม่ต้องยืนตรงกลางก็ได้นะแต่เพื่อความชัวร์ผมแนะนำให้ยืนตรงกลางไปเลยอุ้ยเวลาอีกสามสิบวิเดี๋ยวเราบินไปยี่สิบหกวิทันไหมวะว่าไงก็ต้องทันเราเปิดเดียวสามจอนะครับเปิดหลายจอก็ได้นะไม่ผิดโอเคทันทันทันทุกคนทันครบสามตัวนะครับผม on สามตัวเลยคือกาวอิ่มเลยอ่ะทุกคนเปิดรอบนึงคือ on สามตัวเขาแบบว่าเรา on สามชั่วโมงแต่ on แค่หนึ่งชั่วโมงทุกคนเข้าใจปะ open open ขอกล่องดีๆมาทุกคนโอ้โห กล่อง common เลย โอ้โห common ทั้งสามคนคือเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผมเนี่ยยังไม่มีผ้าคลุมซานต้าได้เทนะครับกับหมวกเราจะมาเปิดหาด้วยกันเปิดของเราให้หมดเลยทุกคนเปิดกล่องตรงนี้นะครับมันมีโอกาสได้ผ้าคลุมซานต้านะก็คือต่อให้เป็นกล่อง common ก็ได้เหมือนกันนะครับไม่จำกัดกล่องว่าจะต้องเป็นกล่อง rare กล่องอะไรนะมาเราจะเปิดกล่อง common ไปก่อนนะครับอู้ barrier ผลมืดอู้คือกล่อง common ก็มีโอกาสได้ผลหลักล้านนะแต่แค่โอกาสมันจะนิดเดียวนะครับคือน้อยกว่ากล่องพวก mythic อยู่แล้วนะนี่ไงเห็นไหมผมบอกแล้วได้ผลหลักล้านนะครับแต่ส่วนมากจะเป็นผลกากๆแต่แมกมาไม่กากนะเนี่ยผ้าคลุมซานต้ามาโอ้โหแมกมา ice light โอ้โหผลแสงดีดีอยู่ดีอยู่ลองกล่องนี้บ้างดีกว่าทุกคนนี่ผลพาวเลยชิโต้อีกรอบนึงโอ้ spider โอ้แมกมา ghost ยังไม่ได้ผ้าคลุมซานต้าเลยซานต้าโอ้โหแมกมาอันนี้คือระดับ rare นะครับ ghost ghost เฮ้ยระดับ rare เอาแต่ ghost อย่ารออีกรอบนึงมึง ghost โอเคแสงช่วงนี้เป็นช่วงปั๊มผลได้ดีมากนะครับใครอยากปั๊มผลเนี่ยรีบๆนะมันอาจจะเอาออกวันที่สามสิบถึงปีใหม่นะครับผลยางโอ้นี่เห็นไหมทุกคนเปิด common ได้พานะครับคือโชคดีมากแต่โอกาสจะน้อยกว่านะแต่ได้พาจริงของแท้นะครับเดี๋ยวดูมันเปล่งแสงกันด้วยเห็นไหมของแท้ ice sand นะครับขอซูมผลแก้เคล็ดแต่ดิเกลือจังวะสมแรกเป็นสมบูรณ์โอ้แต่ก็ยังดีนะครับเราเปิดมายังไม่ได้ rocket นะคือมันดวงดีจังวะถือว่าดีนะครับที่ไม่ได้ผลกล้าขนาดนั้นผมว่าปีนี้มันดีมากนะคือกล่องของขวัญมันสามารถเก็บเข้าตัวคือแต่ก่อนเวลามันเก็บแล้วมันก็เปิดเลยนะทุกคนอันนี้คือคือมันต้องเอามาเปิดเองนะครับแล้วก็เก็บผล diamond มาว่ะโอ้โหผลผมเยอะมากนะผมรวยมากทุกคนผมเกือบห้าสิบผลน่ะผล sand มาครับกล่องนี้กล่องสุดท้ายของเราโป้งผลอะไรอ่ะพอท่อโอ้ สุดท้ายได้พอท่อด้วยอืมทุกคนดูผลผมดิอุ้ย
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควยที่ทำไม่
อิ่มอิ่มเลยว่ะทุกคน คือตอนนี้โคตรอิ่มมากน้องๆหนูๆดูดิเนี่ยผม on แค่ไม่กี่ชั่วโมงนะครับแต่ผมเปิดหลายจอมากเลยนะผลแสงกี่อันวะเนี่ย ห้าสิบผลนะทุกคนผลพอท่อสองนะครับพระสองอ่ะโอ้โห คุ้มนะครับกิจกรรมนี้ผมแนะนำให้รีบมาเล่นกันนะแต่เหมือนไอดีนี้ผมจะไม่ได้ผ้าคลุมซานต้าเลยอ่ะเสียดายว่ะแต่ไม่ได้นะครับไอดีนี้เราได้เป็นที่เรียบร้อยขอเก็บผลเข้าตัวก่อนอิ่มๆเลยนะครับผลเยอะๆอย่างเงี้ยแต่เก็บไม่ได้แล้วว่าโอ้โหพื้นที่ไม่พอพระผมก็ไม่พอ ทุกคนผมว่าผลไม่พอเก็บอะผลพาผมว่าน่าจะได้อยู่อ่าผลนี้นะครับได้อยู่ที่เหลือน่าจะเต็มหมดแล้วนะช่วงนี้ผมว่าลงดันสบายแน่เลยเนี่ยอือหือผมเอาไอดีลองเก็บดีกว่าสงสารน้องนะครับน้องยังไม่มีผลเยอะเลยแต่ผมว่าน้องอาจจะต้องเติม game pass นะเนี่ยนี่ครับบวกพื้นที่การเก็บของผลปีศาจกูซื้อเลยนะหนึ่งชิ้นโอเคเราเก็บแต่ผลหลักล้านก็พอนะครับที่เหลือก็ทิ้งทิ้งไปเถอะมันเยอะเกินเก็บไม่ไหวอ่ะแปดผลคือผมรู้สึกเสียดายผลหลักล้านนี้มากเลยต้องซื้ออีกสักรอบอ่ะทุกคนแอดมินเขาวางแผนให้เราเติม Robux เยอะแน่เลยเนี่ยก็คือโอเคนะครับเราทิ้งมันไปนี่แหละผลมานะครับผมจะมาสอนเทคนิคฟาร์ม candy แบบสองสามพันภายในไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำดูทุกคนอย่างแรกเราจะ warp ไปที่โลกหนึ่งนะครับให้ทุกคนไปเจอที่เกาะเริ่มต้นนะและเราก็มาที่หน้า Roblox นะครับเรากดสมัครรหัสนะผมแนะนำให้สมัครรหัสไปเลยทุกคนอะไรไปก็ได้มั่วๆเลยนะทุกคนรหัสผ่านเพศอะไรเงี้ยไป อ่ะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยครับ ไอ ดี เราแต่ต้องเปิดสองจอให้เป็นนะครับใครอยากเปิดสองจอให้เป็นก็ไปดูคลิปตาม YouTube นะครับนี่นะครับเราเอาตัวไก่เนี่ยมายืนอยู่เฉยๆนะครับย้ำว่ายืนอยู่เฉยๆนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยจำได้ไหมครับว่าเงื่อนไขที่ผมบอกก็คือ monster จะ drop candy ต่อเมื่อมีคนเวลเท่ากันอยู่เกาะนั้นนะครับก็คือเรารอเอาเวลตันมาฆ่าทีเดียวตายแน่นอนทุกคนอ่ะเรามาดูนะครับว่าอ่าเห็นไหมตัวนี้นะครับแปลกกว่าเพื่อนดูสังเกตสีเขียวนี่ก็สีเขียวก็คือเกาะหนึ่งมีประมาณสองตัวอ่าสามตัวสี่ตัวนะครับดูนะทุกคนคือเราจะทีเดียวตายไงประเด็นอะเนี่ยเห็นปะ candy สองต่อหนึ่งตัวนะครับสองถึงสามเลยแต่ตัวนี้ก็มีตัวนี้ตัวนี้อ่ะแค่นี้ทุกคนคือง่ายนะครับเอาคนมายืนผมแนะนำให้ใช้ผลมังกรนะครับเพราะว่ามัน skill กว้างแนะนำเป็นอ่าเป็น wyvern ด้วยนะครับอย่างนี้ละเลงไปเลยนะครับละเลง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 เราไล่ตีก่อนก็ได้นะทุกคนเราจะได้เก็บ stack ไปด้วยโอ้โหชาตินี้ว่าจะขึ้นนะเนี่ย stack โอ้โหได้ candy วันนี้เลยต้องได้เรือคริสต์มาสอยากได้มานานแล้วนะคริสต์มาสมันรีบออกไงปีนี้แหละเป็นปีของผมโอ้โหมันเกิดทีเดียวสามตัวตรงนี้เลยนะทุกคนคือมอนหนึ่งกองเนี่ยได้ประมาณอ่าแปด candy นะครับก็ถือว่าเยอะมากแถมเราตีทีเดียวตายไงอันนี้คือปัจจัยสำคัญนะครับเราไม่ต้องมานั่งตีมอนเกาะสุดท้ายไงคุณอยากตีอยู่เกาะไหนก็ได้ครับแต่เราไปหาเพื่อนที่อยู่เกาะนั้นพอดีนะจะตีอ่า monster เวลห้าสิบอยู่เกาะบาร์กี้ก็ได้นะครับมาทุกคน stack เต็มแล้วนะครับเราแปลงร่างเลยนะเอ้ากูหยิบมังกรผิดตัวมาแนะนำเป็นอ่าเป็น wyvern ด้วยนะครับอย่างนี้เอาใหม่ก่อนเย่แล้วไงโอ้เก็บ stack ใหม่มาครบสักทีนี่แค่แปลงร่าง monster ก็ตายแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมเคลือบฮาคีนะเด็กๆมาเดี๋ยวทำให้ดูใช้แค่ skill X นะครับปาดไปตรงนี้ปึ๊บเห็นไหมหมดเกาะนะครับตายไม่เหลือซากเลยนะโอ้ผลมังกรคือขี้โกงมากส่วนใครที่อยากได้ผลมังกรถาวรและยังไม่มีที่เติม Robux เนี่ยร้านแม่ช็อปก็รับเติม Robux แล้วนะครับเริ่มต้นแค่สามสิบห้าบาทก็เติมไปนะคือปลอดภัยแน่นอนนะครับไม่ว่าเป็นสี่ร้อย Robux หนึ่งพันเจ็ดร้อย Robux สี่พันห้าร้อย Robux หนึ่งหมื่น Robux แล้วก็มีนะครับปลอดภัยกว่าเติมเองแถมถูกกว่าแน่นอนและเราก็มี ไอ ดี blox fruits ขายนะครับไม่ว่าจะเป็นหกหมัดดาบคู่ผลเสือผลคิทเนะโมจิตื่นก็เร็วๆนี้เนี่ยจะมีผลมังกรกับผลแก๊สแล้วก็ผลเยติเข้ามาขายนะครับใครสนใจเนี่ยก็ลิงก์ขอใต้ล่างคลิปเลยนะมาเราจะขายของนะครับปาดไปหนึ่งทีโอ้ยทำไมตัวนั้นมันไม่ได้วะเราต้องมาอยู่มุมมุมนี้ทุกคนมุมมุมนี้ปาดไปตรงนี้อ้าวตายหมดโอ้โหตอนนี้ผมมี candy สามร้อยห้าสิบแล้วคือจังหวะเนี้ยเรากดแค่ skill X อย่างเดียวนะครับแล้วไอ้ตรงหลอดอ่าไอ้หลอดแดงอ่ะเอาเป็นว่าหลอดแดงอ่ะมันลดนะคะแต่พอโดน damage อ่ะมันก็เพิ่มขึ้นมาเท่ากับว่าเราก็แปลงร่างได้ตลอดเลยเห็นไหมเราไม่เสียนะครับเพราะเรา skill โดนโปรแกรมที่แนะนำนะครับก็คือ auto ปุ่มนะทุกคนดูตอนนี้ผมไม่ต้องทำอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะปล่อยมือนะเดี๋ยวมันจะ skill เองรอ cooldown เลย ห็นไหมโคตรสบายนะครับสบายกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะก็ขอเวลาไปฟาร์มก่อนนะครับโอ้ยทุกคนผมเกือบลืมตอนนี้เหลือเวลาหนึ่งนาทีนะครับคือมั่นใจนี่แล้วกี่วิวะนะโอ้สามสิบสามวิโอ้โหผมยังทันมานะครับรอบนี้ขอ mythic เธออยากได้ด้วยมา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  mythic ของขวัญมาแล้วโป้งโอ้โหอันนี้คือขนเกลือแน่นอนโอ้โหบาเลียคือตอนนี้ผมมี candy อยู่ประมาณพันหกนะครับเรามาดูดิว่าเราสามารถซื้ออะไรได้บ้างตอนนี้เรามาดูหมวกซานต้านะผมซื้อได้ไหมอ้าวได้แล้วทุกคนหมวกซานต้าของเราโอ้โหทำไมมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย <laughs> ดูไม่ค่อยสวยเลยพอใส่กับอันพวกนี้ต่อไปเหมือนจะเป็นเรือใช่ไหมหนึ่งพันอ่าเดี๋ยวลองลองไปเสกดูนะครับผมมีเรือคริสต์มาสแล้ว ดูเรือผมสิทุกคนเรือผมเท่ไหม โอ้โห เฮ้ยดูเสียงมันดิเออเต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 อเยอะ เยอะ เตอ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 โอ้ อ๋อโอ้โหโคตรพอเลยเรือลำเนี้ยมามาดูดีกว่านะว่าเราสุ่มผลได้หรือยังผมฟาร์มไม่ถึงชั่วโมงผมได้เป็นพันเลยนะโอ้ยอะไรอ่ะเหลือเหลือเวลาเท่าไหร่อ่ะศูนย์จุดศูนย์ศูนย์โอ้โหแค่นี้ก็ยังจะไม่ให้สุ่มเนาะไม่สุ่มก็ได้นะครับนั่งก็ได้สามคนนะทุกคนเรือลำนี้เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าเรายังมี candy พอซื้ออะไรสักอย่าง candy ผมเหลือหนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับเดี๋ยวขอเวลาฟาร์มแป๊บนึงแล้วกัน มาดูนะทุกคนเราลองมาซื้อดีกว่าว่าไออันอันบนสุดเนี่ยคืออะไรคือการแรกเหรออ๋อมันคือหมวกอ่าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมันจะคือหมวกสีเขียวนะคืออันนี้ผมมีอยู่แล้วโอ้ แล้วก็ถ้าเป็นโลกสองนะมันจะมีจุดให้แลก fragment นะครับแถวๆนี้นะคลิปนี้ผมก็ได้ผลเยติด้วยทุกคนมันง่ายไปหรือเปล่าเนี่ยเยติทุกคนอู้ดูดิดูดิโอ้โคตรเท่นะครับเท่มากผลเนี้ย ผมมีถาวรอยู่แล้วนะ <laughs> เอาไว้คลิปหน้านะครับผมจะมาสุ่มผลปีศาจจากพ่อค้าสุ่มผลจนกว่าจะได้ผลเยติเลยไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่านอนดึกล่ะขอจบไปด้วยเพลงคริสต์มาสใน Blox Fruits นะครับ